Motion
Motion EMF แล้วก็เกลือ
เข้ามาถึงฮีกล้าเลย
น้ำเปลี่ยนใหม่
ทีมมันเกิดห้องไหนก็ได้ เนี่ยเจอแล้วกูเจอห้องผีแล้ว เข้ามาถึงซ้ายมือใช่เลย
อะไรวะ
ไม่เชื่อ
ระวังผีมันหลอก
ห้าเนี่ย5.6ไง5.6นั่น
ระวังโดนผีหลอก
ห้องนอนเหรอ เออใช่ห้องนอน
มาถึงก็เจอเลย
ฮัลโหล
โอ้โห
ผมกดเฮ้ยมันตัดไปแต่ต้นเลยเหรอ
เฮ้ยดูปะเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
ทางบ้านดูเรื่อง
Are you here? Are you here?
ทางบ้าน
ทำบ้านเหรอ บักปะวะ
มันเด่น เด่น
หรือมันหกทางบ้านเหรอ เสียงสะท้อนสุดยอดเลย
เฮ้ยแต่ห้องนี้จะสาม
ผีมันหลอก แต่คัดเอา
ตะกี้ EMF ดังห้องไหนอะ
ไม่มียังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นผมถืออยู่
เออเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ได้ยินดังมากเลยนะ ห้องเมื่อกี้ได้ยินเสียงดังมากเลยนะ
ทำไม
ถึงอยู่กับมือไม่ได้ยิน
โอ้ย
โอ้ย
นี่มัน
ที่มันตกที่ขนาดที่ว่าเปิดมาบ้านไม่สนใจแล้ว
ตอนแรก
ตอนแรกก็อยู่
ห้อง
ห้องหน้าบ้าน
ห้องหน้าบ้านไม่ได้ยิน ไม่มัน
ไม่ใช่เสียงไอ้นี่เหรอ
เสียงวิท
เสียงวิทยุเปล่า
เมื่อกี้เป็นคน
ไม่ใช่มันดังตีดเลย
เสียง EMF ปะกูได้ยินเสียง EMF อะ
ไม่
เออกูได้ยินเสียง EMF
ทำไมพี่
ทำไมพี่ได้ยินวะ
ในมือไม่ขึ้น
เฮ้ย EMF EMF ผ่านแล้ว EMF ผ่านแล้ว
ก็เลยฟังว่ามันเป็นคนไหน
ก็เมื่อกี้อะตรงเนี้ยที่นายยินอยู่เนี่ยนะได้ยินมันดังตรงนี้เลย
มีใครถือ
ไม่ใครถือไม่ใครถือผมเหรอวะ
Are you here? Are you here? Are you here? Are you here?
ระวังโดนผีหลอก
ต่อนะต่อนะ
Are you here? Are you here?
ดังแล้วดัง
Are you here? Are you here? ไม่ตอบว่ะ พวกห้องนี้แหละ ได้เลยโดนใจฉันเลย ไม่มีมากไปไม่มีน้อยไปประมาณนี้เลย ใช่เลย
โอ้ EMF เอ้ยดูฮัน
อยู่ในบ้านคน
บ้านคนเดียว
มีข้าวหนังสือไปวางยัง
เอามา
เอามาแล้ว
เอ้ยมันห้องนี้แน่เหรอเพราะว่า motion ยังไม่ผ่านนะกูว่าติดไป
ไม่
ไม่เงี้ยดังนะ
นั่งอีกรอบแล้ว
จะตัดนะ motion มา
อีกห้องที่
ห้องที่พี่เจอห้องไหน
จะได้เอา EMF ไปดักไว้
ว้าวอร่อยจัง
เสียงคนกินยาว
จ้าครบเลย
กูจะด่าอะไรยังไงเด็ด ไอ้เหี้ยเนี่ย
อยากให้เพื่อนเล่นแบบตื่นเต้น
กูกินมาม่าลวกปากก็ตื่นเต้นพอแล้วนะ
นี่
นี่
น้ำ
น้ำ
เฮ้ยน้ำเสีย
เปิด
เปิด
น้ำเสียน้ำเสีย
น้ำเสีย
มาม่าลวกปากยังไม่เท่าไหร่อย่าสำลักมาม่านะ ต้มยำอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้นจมูกเลย
เฮ้ยมัน
สำลักนี่
แล้วอะไรคือ
พี่
แล้วอะไรคือโด
โดกับพี่ปอน
กูนั่งร้องไห้
ที่
ถือ UV ไปพร้อมกันวะ
พอกัน
ผีเปิดน้ำในห้องน้ำนะ
เฮ้ย fingerprint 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 เสียงร้องเพลง
เห็นก็เป็นตรงไหน
ร้องเพลงไอ้เชี่ยร้องเพลง ผีร้องเพลง
ห้องน้ำ ไหนวะ
เอ้ยได้ยินกูได้ยินกูได้ยิน
เฮ้ยนั่นไม่ได้ยินอ่ะ
ตั้งใจฟัง
อืม มี fingerprint fingerprint ยัง
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงผีร้องเพลง
ผีผู้หญิงร้องเพลง
เสียงมันก็อาจจะเป็นผู้หญิงแหละ
ได้เลยคน
ดู fingerprint
กล้องถ่ายรูปถ่ายหรือยังอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายหรือยัง
เอาของกล้องถ่ายรูปมาแล้ว
อ๋อก็ถ่ายรูปมาแล้ว
แต่ไม่ได้เนี่ยเอา
ได้ยังวะ
ไม่เสียงร้องเพลงเลยเหรอกูไม่ได้ยิน
อืมดี
ผมไม่ได้อยู่ในบ้านผมช่วยอะไรไม่ได้
เฮ้ยกูว่าผีอยู่ใน
Are you here?
ห้องน้ำผีอยู่ในห้องน้ำชัวร์
Are you here? เออเออมันตอบ
Behind
behind Spirit box
fingerprint fingerprint กับตอบ
นี่ก็เป็นคำตอบ
ตอบมันตอบมันตอบมันตอบ
Spirit กับ
สปิริตเกาและ
Spirit
Spirit Wraith
สปิริต
Wraith
Poltergeist
ตัวไก
Poltergeist
EMF ไม่เกี่ยว
เจ้า
Ghost Orb เป็น Poltergeist
เอาไปโอไฟ
Ghost Light เป็น Spirit
คนละก็สปิริต
แล้วฟีดเป็นปะ หรือฟีดไม่เกี่ยว
Print ไม่เกี่ยว หนังสือ
มันเหลืออะไรอ่ะมันเหลืออะไร EMF อ่ะ
ไม่เหลือ Ghost Orb
ไม่เหลือโกดออฟ
หนังสือ
ถือ
Ghost Orb เขียนแล้วก
ออฟเขียนแล้วก็
Ghost Orb
โกดออฟ
เอ้ยไม่ใช่ Ghost Orb ดิ
ก็ไม่ใช่โกดออฟดิ
Ghost Orb ไปแล้ว อีกอันหลักฐานก็คือ
เอ้า กูโยนไปอยากทิ้งเหรอวะ เออกูโยนไปอยากทิ้ง
Ghost Orb Ghost Light
ออฟโกดไลท์
มันเหลือ Spirit
แต่สปิริต
กับ Ghost Orb
มี Ghost Orb มี Ghost Orb
โอเค
เนี่ยมัน
โอ้ตาใช่
แล้วเหยียบเกลือ
เอาเมื่อกี้ไม่มีคนร้องเพลงใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
มีได้ยินคนร้องเพลงอยู่
ไม่พวกเรา
ไม่พวกเราไม่มี
แต่ผียังไม่เหยียบเกลือ
แต่ผียังไม่เหยียบเกลือ
เกลือยังไม่ได้ทำ
เกลือยังไม่ได้ทำ
Ghost Orb อยู่ตรงไหนวะพี่นัททำไมไม่เห็น
โกดออฟอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อยู่ห้องน้ำมุมขวาล่างเอ้ยมุมซ้ายจอ โอเคเหยียบเกลือละผ่าน
โอเคเห็นแล้ว เกลือเหยียบแล้ว
วันคืนให้ได้ทุกคน
Poltergeist ถ่ายรูปน้ำเสียยังอ่ะ
เรียบร้อย
ร้อย
ไหนครอบเสียงทำไมเงียบเลยวะ
ความเสียหายเรียกมาเร็วนะ
เล่นลองเลย เล่นมันลอง จะถ่ายรูปผีป่ะ
จะถ่ายแล้ว
ถ่าย
ตามใจแล้วฮะแต่เวลานี้ขอ search มากๆก่อนนะ
จะถ่ายรูปผี
มันเป็นอืด
ได้
อะพี่ปอน พี่อยากถ่ายขนาดนั้นเลย
ถ่ายขนาดนั้น
ไม่ถ่ายก็กลับเลย ขอกูเอาเยอะ ตัวใจเลย
speedrun Phasmo
โอ้โหกูต้องวิ่งจู้ตรงนี้เอวเนี่ย
ใช่แล้วเดี๋ยว
เฮ้ยห้องนี้7ยังไม่ใช่มันต้องต่ำกว่านี้ดิ
Are you here? Are you here?
ไปหา
Are you here? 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 Show me now. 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 Can you show yourself? Can you show yourself? Show me now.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  Are you here? Are you here? Hey bro, are you here? Are you here? What's up? Are you here? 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 Show me now. Show me now.
เฮ้ยได้ยินเสียง
Show me now. Show me now.
เออ
เออได้ยินเหมือนกันใช่ไหมได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
Show me now. Show me now. Are you here? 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 Show me now. Show me now.
ชั้นล่างบอกว่าวะ
Give us a sign.
ต่ำ
ช่องเปิดไม่มีเลย
Give us a sign.
เอาชั้นเสริมชั้นล่างเหรอ
Give us a sign. Give us a sign.
เฮ้ยห้องนี้2 1ห้องนี้ห้องนอน
Are you here? Are you here?
ลบลบ
Are you here? Are you here?
โอ้ดัง
โอ้ดังแล้วดังแล้วดัง
Show me now. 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 Are you here? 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 Show me now. Show me now.
ผมลงไป
Are you here? Are you here?
โอ้
I
ชั้นผ่าน
I feed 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 I feed.
ติดลมเฮ้ย
เฮ้ย
Are you here?
แปลก
แปลกวะแปลกวะ
Are you here? Are you here?
เธอ
เธอตัวมันงี้วะพี่
ดึงผม
ดึงผมดึงไม่ได้ดูไม่ได้
ไม่ได้
Are you here? Are you here?
ตู้
ประตูมันหัก
ประตู
อ้าวล่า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 
ล่าอะไรดู
มาล่า
อ๋อมาแล้วเฉย
มาล่าบอก
อร่อยนะ
ๆเผ็ดหน่อยๆแต่ว่าไป
เอาไป
Are you here? Are you here? Are you here? Show me now. Show me now. Are you here? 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 Show me now. Show me now. Are you here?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 
มึงมาถามอะไรนะมึงมาถามพวกมัน
อยากซับหน้า
Are you here? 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 Show me now. Are you here? Are you here? Are you here, bro? Are you here, bro? Are you here? Are you here? Show me now. Show me now. Hello? Hello? Are you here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 ? Show me now. Show me now. Are you here? Are you here? โอ้กลัวผีตัวนี้ไม่ได้ spirit box อะเชื่อกูดิ กู
เปิดความ
เหนื่อย กูเหนื่อยกูท้อ
เพิ่งรู้
เพิ่งรู้ว่าผิดห้อง
ถามไป
ถามเรื่องนะ
เอ้ยอะไรดังอ่ะ
ยีแป๊บนะ
เริ่มหน้าห้องยังไง ไม่ซ้ายมือ
ตรงคอม
ตรงคอมตรงคอม
เอาเฮีย
โอ้โหใครตั้งใครตั้งEMF
ห้า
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 จับ
โคตร
ก็คือ
แล้วทำไมตะกี้ต้องห้าพร้อมกันด้วย
เอา
ตอนผมดูจอโดน
โคตร
ก็คือ
อ้าว Are you here? Are you here? Are you here? Are you Show me now. Show me now. Are you here? Are you here? Can you show yourself? Can you show yourself? Are you here? Are you here? ไอ้ดอนเชื่อกูผีตัวนี้มันมี spirit box อะ
เชื่อ
เหี้ยท้อพูดจนคอแห้งผียังไม่ตอบ
เอ้าไอ้เหี้ยกดอีเวนต์ผ่านแล้วใครโดนแห่
ไม่ใช่ผม
ไม่มีนะ มีแต่ผีอะโดนกูเฮ่
ไอ้เชี่ยมึงไม่ของจริงว่ะ
ผีแบบอันนี้ไง
นี่ไงเออน่าจะเป็นเสียงประตูป่ะ
เสียงประตู
เสียงประตูที่ได้ยินกันบ่อย
เป็นไปได้
ๆโอ้ย
กูอยากเล่นโหมด VR ว่ะกูจะตบหัวไอ้ดอนสักปาบเปิดเล่นหน้านั่นในประตูเนี่ย
ตอนตาย
ตอนตายตัว
เออ Are you here? Oh my god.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 
อะไรวะ
Oh my god. Oh my god. ผีล่า
ล่าเหรอ
บ้าเหรอวะ
พูดเล่น
ดูประตู
คือประตูหน้าบ้านดิ
กดผิดประตูอ่ะ Are you here?
กดเจดู
Are you here? Are you here? Are you here?
ดูรูปดูรูปดูรูป
ลูกเฮ้ย
ใครทำพิธีอะไร
เห็นผีเลยเหรอโอ้โหเห็นผีแบบชัดเจนแบบ300%
โอ้โห
โอ้โห
เอ้า
สนิทกันดี
กันดีนี่ทุกคน
Are you here?
เอา
Are you here? Are you here? Are you here? Are you here?
สำรองผ่านหมดแล้ว
Are you here? Are you here? Are you here?
โรเบิร์ต
โรเบิร์ตแจ็คสัน
มึงไปหาสมุดหรืออะไรมาเหอะว่าไม่ใช่ spirit box อะที่กูน้อยใจว่ะ
กูวางแล้วสมุดกูวางแล้ว
fingerprint
Ghost Orb ก็กำลังดูอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเรามีฟี
มันมีฟีดกับ EMF ไง
เรามีฟี
มีฟีดกับ EMF
ลืมฟีดไปได้ไงวะ
เออเรามีไอฟีด้วยนี่หว่า
EMF
EMF 5
กับ fingerprint
อ้าวมี fingerprint ด้วยเหรอ
แล้วนี่หว่า
มี fingerprint ด้วยเหรอ
มัน
มัน ghost orb กับ fingerprint
fingerprint
fingerprint เป็น Banshee
Ghost Orb เป็น
เอาเป็น Phantom
ไอ้ดอน
ไอ้พวกนั้นอะ
เราออกไปหา fingerprint กันดีกว่า
เอ fingerprint หน้าประตู
อ่ะทีแล้วทีแล้วก็จบ
ง่ายว่ะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปทุกคน
กล้องวาง
กล้องวางไว้ข้างหน้าห้อง
เอาล่าแล้ว ล่าแล้ว ล่าแล้ว
ไอ้ผีอยู่บนเตียงผีเดินอยู่กับเตียงผีบั๊ก ผีติดบั๊กเอาผีเดินแล้ว
ถ้าผีเดินมาถึงกูกูโกรธแล้วจริง
ใต้ดินเลย แต่ว่าเดินอยู่ใต้ดินปะ
คือปกติอ่ะมันเดินมาแค่ถึงหน้าประตูเว้ยแล้วมันก็จะถอยหนีมันไม่เดินเข้ามา แต่เดี๋ยวพอกูมาปุ๊บเดี๋ยวมันจะเดินเข้ามาคอยดู ผีมัน target กู
อายุเฮีย
อายุเฮีย
นี่เสียงตีมาแล้วเสียงตีมาแล้วเสียงตีมาแล้ว
อายุเฮีย
อายุเฮีย
ผีลงบันไดมาแล้วนะผีไปทาง ไอ้โดมผีไปทางมึง
กูบอกแล้วผีมัน target กู เสียงตีนได้ยินชัดเจนมากเพื่อน
แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
แล้วอีเล่
เออ
อยู่แล้ว
พี่ปอน
ก็หายไปก็เป็นยังเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่ากูยังไม่ตาย
ถ่ายไม่ทัน
ถ่ายไม่ทันด้วยประเด็น
ไอ้โดม
ว่าไง
ผีมาอยู่ตรงนี้เลยเว้ย ตรงนี้เลยนี่
หน้าต่าง
หน้าต่างก็มีอีกวันให้บอล
พี่ปอนถ่ายรูป
บอลถ่ายรูปหน่อย
ปกติผีมันจะไปหยุดอยู่ตรงหน้าห้อง
ลงหน่อยลงลง
โอ้ นี่มันทำพิธีต้อนรับใครอะ
ลงอีกลงอีกลงอีก
อ่ะขึ้นนี่
เป็นนี่มันนะ
บูชาชาบูชาบูเอ
ลง ลงลงลง ลง
บูชายันบูอ้าว ลาก่อน บูชายันบูชายันบูชายัน บูชายันบูชายันบูชายันเพียงมาร้องว่า
คนวิ่งมาข้างล่างหนึ่งคน โอ้ยผีตามหลังมาติด
เดี๋ยวผีมาฆ่าเราข้ามกำแพงทำไมวะเนี่ย
ฮัลโหล ฟักนู่นู่ fucking idiot
เก่งจริงก็เข้ามาสิ เฮ้ยไม่เก่งจริงก็ออกมาดิ มาดิมาดิไม่กลัวหรอก เดี๋ยวประเด็นคือถ้าเกิดผีออกมาจริงเราจะหนีไปทางไหนวะ
โดดข้าม
เดี๋ยวข้ามมันที่
ตาม
กั้น
ไม่คือเราปิดประตูรถมันปิดช้าไงผีขึ้นมาในรถก่อน ขังผีอยู่ข้างในสองคน
เออขังผีให้อยู่กับพวกเราเนาะ อยู่แล้วอยู่แล้ว
ใครจะถ่าย
Are you here? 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 Show me now. Are you here? Show me now.
ผมทำพิ
ผมทำพิธีไว้หน้าประตู
ตัวอะไรตัวอะไร
อ่า
บัญชี อันนี้เลขา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเทียนดับ
ไม่เอา
ไอ้เดี๋ยวแต่มึงโชคดีมากนะผีไปหยุดหน้าห้องพอดีเลย เวลาหมดก่อน
โชคดีไป
หมดเวลาแล้วครับ
ผีมัน target กู ห่วงนี้
แล้ว
แล้วผีมันรอใครวะ
เออ
อะไร
เฮ้ยในขึ้นรถแล้วสตาร์ทรถเลยปะ
อะไรนะพี่
อะไรพี่
เรากลับ
เรากลับตอนที่มันกำลังล่าดีกว่า
เออให้มันเจ็บใจเล่น
แต่
ไปแล้วนางโง่
กำลัง
กำลังพี่ปอนกับผมกำลังถ่ายรูปกันโดนผีไม่เดินผมวะ
หายไปเลย
ประเด็นแหละผีตามหลัง